สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ก็กลับมา พบกับกระผมบัณฑิตพราหมณ์เอกราช บุญอาจอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับจะมาชี้แจง นะครับให้สมาชิก กลุ่มสู่ขวัญออนไลน์ หรือว่าผู้ที่สนใจได้รับฟังกันนะครับ ว่าในขณะนี้ นะครับกระผม ในฐานะของผู้ที่ มาช่วยในการสนับสนุนในเรื่องของการสูตรขวัญนะครับ ก็เลยได้มีช่อง YouTube นะซึ่ง ชื่อว่าช่องสู่ขวัญออนไลน์นะครับ โดยกระผมเอกราช บุญอาจนั้นเป็น ยูทูบเบอร์หรือว่าเป็นเจ้าของอยู่ นะครับ ผมได้ทำ คลิปเพื่อ สื่อสารในเรื่องของการสู่ขวัญนี้มา ประมาณปีหนึ่งนะครับ ก็ปรากฏว่าได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ ได้รับการตอบรับที่ดีของผู้ที่สนใจ นะครับ มากมายเลยทีเดียว นะครับ จนกระทั่งมีการพัฒนามาเรื่อยนะครับ มีผู้ที่สนใจมากก็เลย ได้รวบรวมคู่มือบายศรีสูตรขวัญ นะครับ เพื่อที่จะให้ท่านได้นำไปใช้ นำไปเรียนรู้ควบคู่ไปกับใน YouTube ของกระผมที่ได้ ลงใน YouTube เอาไว้นะครับ เป็นบทสูตรขวัญต่างๆนะครับ เรื่อยมานะครับ นั่นก็คือ เรื่องราวความเป็นมานะครับ หลังจากนั้นก็มีแนวคิดในการที่จะ มา ให้แต่ละท่านนั้นนะครับ ได้มา มีเวทีในการเรียนรู้นะครับ ก็เลยได้เชิญเข้ามาสู่ในกลุ่มสู่ขวัญออนไลน์นะครับ เมื่อมาแล้วนะครับ ก็ต้องมีกิจกรรมปฏิสัมพันธ์กัน หรือว่ามีการมาเรียนรู้พัฒนากัน นะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า คนไหนที่เข้ามาแล้วอยากจะ เรียนรู้อยากจะพัฒนาตนเอง ว่าการ สูตรขวัญในทำนองสู่ขวัญออนไลน์นะครับ ที่ผมได้ มีตัวอย่างเอาไว้นะครับ จะทำอย่างไร เฮ็ดจังไหนจังสิเฮ็ดเป็น จังไหนจังสิสูตรเป็นนั่นละบอกง่ายๆนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า ผมก็มีต้นแบบในการเรียนรู้ก็คือมีคลิปการตั้งนะโมนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ครับนี่คือตัวอย่างนะโมนะนะโมของ ทำนองสูตรขวัญออนไลน์นะครับซึ่งถ้าเป็นนะโมต้นแบบจริงๆนะครับก็จะมีอยู่สี่ใจนะสี่วรรค แต่ว่าในช่วงนี้นะสุขภาพนะทางเสียง ของผมยังไม่เข้าที่นะครับเพราะฉะนั้นก็เมื่อกี้สูตรไปนี้ก็อาจจะมีมากกว่าสี่วรรค นะแต่อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อ เราสูตร ได้แล้วเป็นแล้วเนี่ย ถึงจะมีการแบ่งวรรคกี่ครั้งก็ช่างนะครับแต่ว่า ทำนองมันยังได้อยู่ นะครับนี่คือ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของเสียงนะบอกเมื่อก่อนนี้ใจยาวเสียงมันยาวนะสามารถที่จะทำสี่วรรคเนี่ยได้นะครับแต่ว่าช่วงนี้สุขภาพยังไม่เข้าที่อย่างที่ว่านะทุกท่านก็จะทราบมาแล้วว่าเมื่อเดือนกว่า2 เดือนเนี่ยผมงดไป เพราะว่าไม่สามารถที่จะใช้เสียงได้เสียงมันหมดเลย นะครับแล้วก็มีอาการไอมากนะตอนนี้ก็ยังไม่ปกติอยู่อย่างที่ท่านเห็น นะครับ ก็คือว่าจะต้องมีการตั้งนะโมให้ถูกต้องตามต้นฉบับ นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าคนที่เข้ามาในหมู่กลุ่มสู่ขวัญออนไลน์แล้วนะครับ การบ้านของท่านหรือว่าบทบาทหน้าที่ของท่านก็คือว่าให้ฟังคลิปต้นแบบ ต้นฉบับ นะของการตั้งนะโม เมื่อฟังแล้วฟังแล้วซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจนจำได้ นะจนท่องตามฝึกตาม พอคิดว่ามันน่าจะเข้าท่าแล้วก็ส่งการบ้านมานะครับส่งการบ้านเข้ามาโดยอัดเป็นคลิปเสียงเข้ามานะครับในกลุ่มไลน์ผมก็จะฟังดูถ้าฟังดูแล้วมันเข้าท่านะพอเข้าท่าพอไปวัดไปวาได้ นะครับ ก็จะเชิญท่านเข้าอีกกลุ่มหนึ่ง ชื่อว่ากลุ่มสู่ขวัญชั้นตรี นะกลุ่มนี้ก็คือว่า <coughs> ต้องการให้ผู้ที่ มีความกล้าหาญแล้ว กล้าฝึกนะ กล้าที่จะยอมรับในคำติชมแล้วเนี่ยให้มาอยู่รวมกันตรงห้องสู่ขวัญชั้นตรี นะครับเพื่อที่จะ ได้มีโอกาสในการส่งการบ้านหรือว่าให้ผม ได้แนะนำอะไรต่างๆมากขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มีหน้าที่ครั้งแรกของแต่ละท่านคือตั้งนะโมอย่างเดียวนะครับให้ฟัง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 และฟัง ฟังจนขึ้นใจจนคิดว่าจำได้ ทำนองจำได้แล้ววรรคตอนต่างๆจำได้แล้วก็ส่งการบ้าน เมื่อ เมื่อตั้งนะโมหลายครั้งหลายคราส่งการบ้านหลายครั้งหลายครา เมื่อพิจารณาแล้วโอเคท่านได้ทำนอง น่าจะได้ทำนองนะโมสู่ขวัญออนไลน์แล้วผมก็จะให้ขึ้นบทเชิญขวัญ ต่อด้วยบทเชิญขวัญนะครับ เสียเสียสิทธิปปอนบวรเวนวิเศษอเนกเตโช จายมังคลามหาสิริมังคเลสัตตาเพศอาคม กุลบุหมปุ่นแปงแล้วให้ลูกแก้วออกกินเมืองเลที่เฮืองทะลงแทนเมื่อนี้แม่นมหาคุณคุณแทนดา แต่งแล้วให้ลูกแก้วกิ่งลงมาเป็นราชาสืบสร้างเมืองมิงกวงหน้าของวันปองเป็นโชค ไตรโลกย่อมลือศาสตร์ลงอานุภาพยิ่ง นี่แหละบทนี่แหละเรียกว่าบทเชิญขวัญ แต่ทรงมาแล้วนะครับนะโม ต่อด้วยบทเชิญขวัญใด นะถือว่าฟังแล้วเอามันเป็นทำนองนี้อยู่ตัวนี้ เป็นทำนองสู่ขวัญออนไลน์ของเอกราช บุญอาจอยู่ตัวนี้ นะครับ ถ้าฟังได้จังสี่จับประเด็นใดจังสี่ ก็จะได้รับการรับรองว่า เป็นผู้ที่สอบผ่านทำนองสู่ขวัญออนไลน์แล้วนะ นี่เอง นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเงื่อนไขหรือว่าหลักเกณฑ์ของผู้ที่ผ่าน เกณฑ์การสู่ขวัญออนไลน์ทำนองสู่ขวัญออนไลน์นะครับก็คือนะโมผ่านแล้วก็บทเชิญขวัญผ่าน นะครับ ต่อไป ถ้าหากว่าจะ ยกระดับตัวเองให้เป็น พ่อพราหมณ์สูตรขวัญชั้นตรีทำยังไง พ่อพราหมณ์สู่ขวัญชั้นตรี ก็จะต้องเป็นบุคคลที่ผ่าน การรับรอง ว่าเป็นผู้ที่ผ่านทำนองสู่ขวัญออนไลน์แล้ว หลังจากนั้นก็มา ฝึกส่งการบ้าน ต่อด้วยบทสูตรขวัญอีก2บทครับ จะบทอะไรก็ได้นะครับให้เป็นบทสูตรขวัญเช่นบทสูตรขวัญแต่งงานบทสูตรขวัญคนธรรมดา อย่างนี้เป็นต้น นะครับท่านก็ไปฝึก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 ทั้งสองบทนี้ นะครับ ฝึกเสร็จเรียบร้อยก็ส่งการบ้าน ทั้งสองบทนะมาให้ผมฟัง นะ ถ้าฟังแล้วผมฟังแล้วโอเค เสียง อักขระทำนอง คล่องหูรื่นหูไม่ขัดหู เสียง บังคับเสียงต่างๆอยู่ในทำนองนะ ไม่ขัดหูพูดง่าย ไม่เหลือเสียงบ่เหลือ นะเสียงบ่เหลือเสียงบ่เดือบ่ดานี่ เหมือนกับว่าเรามันเป็น สั่งได้สั่งเสียงของเราได้ว่าให้มันเป็นทำนองที่มันควรจะเป็นนะพูดง่ายๆ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าฟังแล้วลื่นหูไม่ขัดหูเนี่ย ก็ถือว่าผ่าน นะครับผมก็จะให้ผ่านแต่ถ้าหากว่ามีขัดหูมีกระดกกระเดกมันไม่ลงไม่คีย์ไม่ได้ เสียงดนตรีมันเสียงสูงเสียงต่ำมันไม่ได้มันขัดอยู่มันขัดหูเนี่ยก็ไม่ผ่านนะครับนี่คือ เงื่อนไขที่สำคัญ ของผู้ที่จะสอบผ่านพราหมณ์สู่ขวัญชั้นตรีนะครับคือความคล่องในเนื้อหาบทเนื้อหาสระทำนองได้ นะครับไม่ขัดหู นะที่สำคัญคือไม่ขัดหูไม่ขัดหูเนี่ยโอเคเลยผ่านนะต่อไป <coughs> ผู้ที่จะผ่านในระดับ ชั้นโท นะสูงจากชั้นตรีขึ้นมานะครับ ผู้ที่จะสอบผ่านชั้นโทได้นี่ต้องเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติ อยู่ในชั้นตรีมาก่อนแล้วนะครับ ถึงจะมีโอกาสในการส่งคลิปเพื่อที่จะประเมินชั้นโท แต่ชั้นโทนี่ก็จะเพิ่มเป็น3บทนะ บทสูตรฝัน3บท จะต้องไม่เป็นบทสูตรฝันเดิม นะครับจะต้องเป็นบทใหม่ นะเป็นบทใหม่ที่ไม่ซ้ำตอนที่เราสอบชั้นตรี นะครับก็ไปซ้อม3บทให้มันแม่นนะ แล้วก็ ส่งกันบ้านมาเช่นเดียวกัน นะ จะส่ง อาจจะส่งครั้งแรกอาจจะไม่ผ่านนะครั้งสองครั้งสาม นะบางคนส่งมาส่งมาส่งมานี่ บางครั้งผมอาจจะไม่ตอบถ้าไม่ตอบให้เข้าใจว่า ให้ซ้อมต่อไปนั่นแหละนะให้ซ้อมต่อไป นะก็คือว่ามันยังไม่พอซ้อมยังไม่พอความฉ่ำยังไม่พอ นะครับเพราะฉะนั้นใน3บทนี้ ผมฟังแล้วเนี่ย นะครับ ตัวชี้วัดที่สำคัญก็คือว่า จะต้องได้อารมณ์ พ่อหมอสูตรขวัญ จะต้องสูตรขวัญ เข้าถึงอารมณ์ของบทสูตร นะ การเข้าถึงอารมณ์ของบทสูตร เอาอะไรมาเป็นตัววัดก็เอาผู้ฟังนั่นแหละเป็นตัววัดนะ ในที่นี้ผมเป็นกรรมการในการฟังผมก็จะฟัง แล้วถ้าผมอ่อนซอน มันเข้าถึงอารมณ์ โอ้ฟังแล้วเป็นออนซอนประทับใจ จะอ่อนน้ำ คือ บอกว่าไงมันที่ชื่นชมอยู่ในใจเนี่ยนะ ยอมรับอยู่ในใจว่าโอ้พออย่างนี้เอาละโอเคแล้ว นะความเข้าถึงอารมณ์นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นเงื่อนไขที่สำคัญอย่างยิ่งเลยสำหรับ พราหมณ์สู่ขวัญชั้นโท นะครับ ชั้นตรีได้เนื้อหาได้สาระถูกต้องคำถูกต้องทำนองได้ นะครับ ไม่ขัดหู นะมันต้องเป็นอย่างนั้นลื่นไหลได้ แต่พอเข้ามา ชั้นโทนี่ ชั้นตรีเอาแค่นั้นยังไม่พอชั้นโทต้องได้อารมณ์ นะ ฟังแล้วอ่อนซ้อนมีหมองประทับใจมีหมองสูงหมองต่ำมีหมองหลากเสียงมีหมอง ลูกเล่นบอกว่าไงได้ไปอ่อนซ้อนเข้าถึงอารมณ์ได้นั่นคือ ผู้ที่จะผ่านชั้นโทก็ จะต้องเข้าถึงอารมณ์นะ สามบทนะครับ <coughs> ต่อไป คุณสมบัติผู้ที่จะ สอบผ่านชั้นเอกนะ พราหมณ์สู่ขวัญชั้นเอก มีเงื่อนไขอะไรก็คือจะต้องเป็นผู้ที่ผ่านชั้นโทมาก่อนแล้ว นะครับ เมื่อผ่านชั้นโทมาแล้วต่อไปก็คือมีสิทธิ์ในการที่จะขอสอบชั้นเอก วิธีการทำยังไง ก็คือว่า ในชั้นโทต้อง มา สะกิดบอกผมโทรมาบอกผมไลน์มาบอกผมอาจารย์ ผมจะขอลอง สอบชั้นเอกดูนะ ถ้าหากว่า ผมดูแล้วนะผมก็จะนัดวันนะถ้าผมว่างวันไหนผมก็จะนัดวันสอบ ถ้ามีการนัดวันว่างกัน <coughs> วิธีการก็คือเมื่อถึงวันเวลาที่นัดหมายแล้วเนี่ย ก็จะเปิดกล้องกันเปิดกล้อง กดกล้องในไลน์แหละ นะ ผมจะส่ง บทสูตรขวัญ บทใดบทหนึ่งไปให้แต่จะไม่บอกล่วงหน้าว่าเป็นบทไหน นะจะส่งไปให้ทันทีเลย ส่งไปปั๊บให้เวลาเตรียมตัว5นาทีครับ นะ ให้เวลาเตรียมตัวเตรียมใจ5นาที หลังจากนั้นก็สูตรให้ผมฟังเลย นะ สูตรตัวต่อตัวให้ผมให้เห็นในไลน์ ในช่องทางที่เราสื่อสารกันเลยผมก็จะฟัง <coughs> ฟังแล้วสุดท้ายเป็นยังไง ถ้าผมฟังแล้วผมให้ผ่าน 80% เนี่ย ก็ถือว่าท่านเป็นผู้มีความรู้มีความสามารถ ในการที่จะเป็นพ่อพราหมณ์ในระดับชั้นเอก นะครับผมก็จะรับรองไป นะครับนั่นคือเงื่อนไขวิธีการ คร่าวๆนะครับเป็นการท้าทาย ทุกท่านนะครับว่า เราจะสามารถทำได้ขนาดไหนเราแข่งกับตัวเองนะครับเราไม่ได้แข่งกับคนอื่น อย่าไปคิดว่าเราจะไปเทียบกับคนอื่นว่าคนอื่นเขาได้ชั้น ตรีชั้นโทชั้นเอกไปแล้วเราไม่ถึงไหนเลย อย่าไปคิดอย่างนั้น นะ เราแข่งกับตัวเองถ้าเราพัฒนาได้มันก็ต้อง ได้รับการชื่นชมจากครูบาอาจารย์ ที่ดูเราอยู่ นะครับที่ฟังเราอยู่ที่เห็นเราอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นก็ เล่าให้ฟัง นะครับผมเป็นฝ่ายให้กำลังใจเป็นฝ่ายสนับสนุนการันตีให้ ใน ในเรียกว่าอะไรเป็นการยกย่องชื่นชมท่านในฐานะที่ท่าน ได้ ฝึกซ้อมพัฒนานะมาอย่างต่อเนื่องก็สมควรที่จะได้รับการชื่นชมยกย่อง นะจากผู้รู้นั่นแหละนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือจากครูบาอาจารย์ในสายเรานี่แหละก็คือผมนี่แหละนะครับก็จะรับรองให้มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเกิดความภาคภูมิใจ นะครับรับรองได้ว่าสิ่งที่เราทำเช่นนี้เนี่ยมันก่อให้เกิดประโยชน์ นะเป็นการพัฒนาศักยภาพของเรานะในหลายๆด้านเลยทีเดียว นะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับ ต่อไปก็ยังจะมี ในระดับผู้ช่วยครู นะ สูงกว่าชั้นเอกก็คือว่าผู้ช่วยครู นะครับ ต่อจากผู้ช่วยครูก็จะเป็น พ่อครูหรือว่าชั้นครู นะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนของผู้ช่วยครูกับชั้นครูเนี่ย นะจะเป็นการเหมือนกับถ้าเป็นพูดภาษา ทางโลกโลกตำแหน่งต่างๆเป็นการสรรหา เป็นการพิจารณาสรรหาบุคคลที่เหมาะสมกับตำแหน่ง เช่นเดียวกันนะครับในบริบทของ กลุ่มสู่ขวัญออนไลน์เนี่ยนะครับผมก็จะพิจารณาว่าคนไหนที่จะมีคุณสมบัติในการที่จะมาเป็นระดับผู้ช่วยครู นะครับ คือจริงๆก็ต้องคัดเลือกมาจากในระดับชั้นเอกนั่นแหละ นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับใครที่เป็นมีความรู้มีความสามารถไปถือว่าเป็นชั้นครูได้แนะนำคนอื่นได้สอนคนอื่นได้ นะครับสามารถแต่งประพันธ์บทสูตรขวัญเองได้ นะครับ มีความเข้าใจในหลายๆด้าน ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยถ้าผมพิจารณาแล้วโอ้ นะครับ ท่านเป็นบุคคลที่มีความรู้มีความสามารถและก็มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ นะครับ มีการส่ง กิจกรรมการไปสู่ขวัญ ต่างๆในพื้นที่มาให้หมู่กลุ่มรู้ นะครับเอามาโชว์กันเอามาสื่อสารกัน มาบอกกล่าวกันเมื่อเห็นผลงาน เป็นปริมาณที่มากพอว่าท่านเป็นบุคคลที่มีความรู้มีความสามารถ ทั้งประสบการณ์ตรงด้วยนะทั้งการฝึกฝนความรู้เติมความรู้ภูมิธรรมต่างๆของตนจนพร้อมแล้วก็ยัง สามารถมีผลงานเป็นที่ประจักษ์เนี่ย นะครับก็จะได้รับการยกย่องให้เป็นพราหมณ์ชั้นครู นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องของอนาคต นะครับที่จะพัฒนาไปถึงจุดนั้น นะครับทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการ ยกระดับมาตรฐานของ การสู่ขวัญ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสู่ขวัญออนไลน์ในหมู่กลุ่มของเราเนี่ยมันต้องมีระดับอย่างนั้นต้องมียกระดับให้มันดียิ่งๆขึ้นไป นะครับทุกวันนี้แต่ละงานแต่ละอาชีพเขามีการพัฒนากันอย่างเป็นมืออาชีพกันแล้วนะครับมีเป็นมือโปร นะครับจะทำแบบเล่นๆหัว ไม่ได้นะครับไม่ผ่านนะครับ นะก็จะไม่ได้รับการตอบรับที่ดีจาก ลูกค้าหรือว่ากลุ่มเป้าหมายอื่นๆเช่นเดียวกันพ่อพราหมณ์สู่ขวัญออนไลน์เนี่ย นะครับหรือพ่อพราหมณ์สู่ขวัญทั่วไป นะครับถ้าหากว่าไม่มีการพัฒนา นะครับก็แน่นอนนะครับคนที่ได้รับการพัฒนาที่ดีกว่า นะครับสร้างชื่อเสียงหรือเป็นที่รู้จักของคน ทั่วไปได้มากกว่าก็อาจจะได้รับการยอมรับนับถือ นะครับจากผู้คนทั้งหลายได้มากขึ้น โอกาสที่ท่านจะได้ไปสร้างบารมีในบทบาทหน้าที่ของการเป็นพ่อพราหมณ์สู่ขวัญเพื่อให้กำลังใจผู้คนทั้งหลายในชุมชนก็จะมีมากขึ้นนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือ อยากจะมาเป็นผู้สนับสนุน นะแล้วก็เชิดชูท่านนะครับให้ สังคมเขาได้รับรู้ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมก็ได้มีเครื่องมือ นะเช่นเฟซผมเนี่ย นะหรือว่าเพจของผมเนี่ย เฟซก็เอกราช บุญอาจถ้าเพจก็เป็นครูเทพบารมี นะครับซึ่งก็จะเอาเรื่องราวของพวกเรา นะครับการรับรองของแต่ละคนแต่ละคนที่ผ่าน ผมก็จะเอาโพสต์ขึ้นไปในเฟซในเพจด้วย นะครับหรือว่าอยู่ใน YouTube บางครั้งก็มีหน้าตาพวกเรามีชื่อพวกเรามี อะไรของพวกเรามีกิจกรรมของพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นการเชิดชูเป็นการเปิดทางให้ท่าน นะครับได้มีโอกาส ให้สังคมได้รับรู้รับทราบ เรื่องราวของท่านด้วยท่านก็จะได้รับการยอมรับนับถือไปโดยอัตโนมัตินะเพราะฉะนั้นก็ มาสร้างสิ่งที่ดีๆร่วมกันนะครับโดยใช้สื่อใช้ โทรศัพท์ใช้ไลน์ ใช้เฟซให้เป็นประโยชน์ นะเวลาผมโพสต์เรื่องราวอะไรต่างๆของพวกเราในเฟซ คนไหนที่ยังไม่เป็นเพื่อนผมนะครับก็ให้ลูกให้หลานนะครับ ไป เพิ่มผมเป็นเพื่อนด้วยนะครับชื่อเฟซก็เอกราช บุญอาจนะครับให้เพิ่มเข้าไปเป็นเพื่อน นะครับอีกอันนึงก็ ที่ให้ติดตามนะครับในเพจ คุรุเทพบารมี นะ ก็เข้าไป นะครับก็จะเห็นเรื่องราวของพวกเรา คือช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง YouTube นี่เป็นถือว่าสื่อใหญ่เลยสื่อกว้างทั่วโลก นะครับเพราะฉะนั้นก็อีกช่องทางหนึ่ง ที่เวลามีเรื่องราวเกี่ยวกับการสู่ขวัญหรือการบวงสรวง หรือกิจกรรมเกี่ยวกับของพวกเรานะครับผมได้ลง ใน YouTube เนี่ยก็ถ้าเห็นก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับไปติดตามดู นะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นการ สนับสนุนซึ่งกันและกัน นะครับก็จะเป็นการดีส่งผลดีต่อพวกเราอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่ สนใจนะครับก็อย่าลืมโทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ 0918325641 0918325641 นะครับบูชาคู่มือบายศรีสูตรขวัญหรือว่าบวงสรวง ตั้งศาลนำไปเรียนรู้คู่กับ YouTube ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเราจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ